เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเฉพาะเรื่องมดแดงกับ colocasia อีกสักรอบนะครับผมผมขอสังเกตพฤติกรรมเขาสักพักนะครับเพื่อนๆผมก็งงเขาเหมือนกันนะครับไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะ พวกเขาเป็นอะไรนะครับทำไมถึงมาอยู่ แบบนี้นะครับ แล้วเขาจะสร้างรังได้ยังไงครับเพราะใบมันใหญ่ครับเขาม้วนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ใบใหญ่มากนะครับจะม้วนยังไงครับผม เนี่ยครับตัวเขาเปียกนิดเดียวเองสวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้บ้านสวนลุงติ่งออกมาสำรวจเจ้าพวก colocasia ที่เราปลูกไว้นะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเช้ามืดเนี่ยฝนตกลงมาหนักมากนะครับ ผมก็เลยมาเดินดูว่า colocasia เป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็มาพบเจ้าเลมอนไลม์ต้นนี้นะครับ ปรากฏว่า ใบที่แก่ของเขาเนี่ยครับ หักลงนะครับ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยไปนะครับ เขาเป็นใบ แก่ ที่สุดของต้นนะครับ แต่ที่ผมพบก็คือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไหลใหม่ของเขานะครับ แทงทะลุโคนกาบใบ ตรงโคนก้านใบเลยนะครับออกมาเลยนะครับสงสัยแสดงว่าอันนี้เขาแก่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอ ไหลเขาทะลุออกมาเนี่ยเขาก็เจอลมแรงด้วยก็เลยแบบ พร้อมที่จะไปอยู่แล้วนะครับเพราะคงหมดอายุของเขาพอดีนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยเขาตัดอ่า ก้านใบ อันนี้นะครับ ทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองดูครับว่าใหญ่และยาวเท่าไหร่ครับใบนี้ของเขานะครับ นะครับหักไปเลยนะครับ ตัดกันเลยครับเพื่อน ผมขยับไม้ไม้ค้ำอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบังอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไปค้ำไว้ข้างอีกข้างนึงนะครับผม ผมพลาดอีกแล้วนะครับ เอาไม้ค้ำไปแทงไปตรงใบอีกแล้วครับผมเพื่อนๆใบขาดเลยนะครับ ต้องระวังนะครับผมผมพลาดบ่อยมากเลยบางทีทำเร็วๆลืมครับ เดี๋ยวมาตัดอะไรนะครับ เดี๋ยวมาตัด ตรงนี้ช่วยเขานะครับ อาจจะฉีกแล้วก็ออกมาเลยนะครับเพื่อน ตัดเลยนะครับ โอเคครับ ขาดมาแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้เราฉีกไปได้ไหมครับนะครับ นี่นะครับเพื่อน โหเห็นไหมครับ เห็นรากไหมครับเพื่อน มีรากด้วยนะครับ นี่นะครับดึงออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวใช้มีดช่วยนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อน ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เรียบร้อยครับไปแหละนี้เป็นอิสระแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะได้แบบ มีพื้นที่โตเต็มที่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาใกล้กับต้นนี้แล้วครับต้นนี้ก็ใกล้จะได้ แยกจากต้นแม่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวครับผมเดี๋ยวออกสักสามใบผมจะแยกนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับใบที่เราตัดไปยาวและใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตอนที่ขยับไม้ค้ำที่จะตัดก้านใบเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงครับเพื่อน ดันเอาไม้ค้ำมาแทงทะลุใบนี้นะครับเสียไปเลยนะครับ เสียดายจังไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยนะครับผม ระวังนะครับเพื่อนเวลาขยับไม้ที่มันยาวๆนะครับบางทีเราแบบพลาดนิดเดียวปลายเขาไปทิ่มเลยครับผม เดี๋ยวเราไปวัดความยาวของ ก้านใบที่ตัดไปนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ ก้านใบของเลมอนไลม์เมื่อกี้ที่ผมตัดมานะครับ ที่เขาแก่แล้วก็มีไหลแทงตรงกาบใบเขาออกมานะครับผม อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนครับเพื่อนๆส่วนใบเนี่ยก็น่าจะกว้างตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบก็อยู่ที่สัก ความยาวกว้างห้าหกสิบเซนได้ครับเพื่อนๆใบนี้นะครับตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวเขาก็ออกใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆกันบ้างนะครับต้นนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเลมอนไลม์เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ เพื่อนจำได้ไหมครับใน อี พี ก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่ผมจะย้ายเจ้า หนังจระเข้ครับ crocodile leather เนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่ารากเขาเน่าผมก็เลยจัดการจัดการรากเขาไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาชำใหม่ สุดท้ายใบสองใบที่เป็นใบติดต้นมาเนี่ยเสียไปหมดแล้วนะครับ แล้วผ่านมาไม่กี่วันครับเพื่อนๆตอนนี้ฟื้นตัวแล้วนะครับผม นี่ครับ หลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ ก็ชื่นใจหน่อยนะครับว่าน่าจะรอดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็ให้อยู่ในร่มลำไรมีแสงนิดหน่อยไปก่อนนะครับจนแข็งแรงนะครับเพื่อนๆวันนี้สิ่งที่น่าตกใจนะครับเพื่อนๆผมมาเจอศัตรูตัวใหม่ของเจ้าแบล็คเมจิกกลายนะครับอันนี้คือ เจ้าใบใหญ่ที่เกือบเมตรแล้วก็ต้นสูงเมตรหกสิบเจ็ดสิบนะครับของต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนไปดูพร้อมผมนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมมดแดงเขาถึงแบบ มา อยู่เต็มไปหมดนะครับ ผมผิดสังเกตแล้วครับว่าเอ๊ะช่วงนี้มดแดงเดินกันแบบขวักไขว่เลยนะครับ ตามใบไม้ต่างๆเนี่ยเขาเริ่มม้วนทำ เป็นรังของเขานะครับแต่ไม่น่าเชื่อว่ากับใบ โคโลคาเซียใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็ยังจะมาอยู่นะครับ ผมก็ยังแปลกใจว่าแล้วเขาจะม้วนใบเป็นเม็ดอย่างเงี้ยได้ยังไงครับหรือมาแค่หลบฝนในช่วงที่ฝนตกหนักก็ไม่แน่ใจนะครับผม เนี่ยครับแปลกมากๆเลยครับ ดูครับเพื่อนๆเยอะไปหมดเลยครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่แค่ใบนี้นะครับ เนี่ยครับ ใบนี้ก็มีนะครับ เนี่ยครับเพื่อน เดินกันขึ้นมาเต็มเลยครับ งงมากเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนใบนี้ก็มีครับ ก็งงกับเขานะครับเอ๊ะเขาก็จะมาเกาะที่ colocasia ทำไมนะครับ เขาเป็นมดแดงเขาน่าจะหาใบที่แบบค่อนข้างเล็กแล้วก็ทำรังนะครับผม เนี่ยครับ ก็เจอศัตรูพืชตัวใหม่ของ colocasia กลายเป็นมดแดงนะครับตกใจเหมือนกันครับผม แปลกดีครับ เต็มเลยครับ เนี่ยนะครับถ้ามดแดงอยู่แบบเนี้ยผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะทางอย่างใบพลูเขียวอะไรอย่างเงี้ยใบเล็กๆเขามาทำรังอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบปกติใช่ไหมฮะแต่ colocasia ใบใหญ่เอ๊ะ จะไปทำไมหนองงจริงๆครับ อันนี้เป็นปลายยอดไหล coffee cup นะครับเพื่อน ผมว่า coffee cup เนี่ย ช้านิดนึงนะครับกว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ยรู้สึกเหมือนช้าครับผม เนี่ยครับแต่ก็น่าจะได้แล้วครับสองต้นปลายยอดไหลแรกนะครับ สามเดือนได้นะครับ เนี่ยครับเริ่มมี ใบใหม่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ก็สูงน่าจะสักประมาณ เมตรห้าสิบได้แล้วนะครับผมนี่ใบล่าสุดนะครับ ใบไม้หล่นใส่เนี่ยครับ ก็รอกันนิดนึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวคงได้แล้วนะครับ ช้านิดนึงครับ coffee cup แต่ก็สวยครับ อันนี้เลม่อนไลม์ที่เราตัดใบที่ไหม้ไปวันก่อนช่วยเขาเพื่อนๆจำได้ไหมครับแล้วก็เหลือใบนี้ไว้ใบเดียวนะครับ เนี่ยครับแค่สักสามวัน มาแล้วครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับเพื่อนๆออกมาแล้วครับหลอดใหม่ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับส่วนก้านที่ตัดก็ยังช่วยพยุงต้นอยู่นะครับเดี๋ยวพอเขาเหี่ยวไป น้องน้อยเขาก็คงแข็งแรงพอดีครับเพื่อนๆนะครับ สบายใจขึ้นมาเยอะเลยครับ อันนี้เป็น tiger stripe หลอดล่าสุดที่เพิ่งกลางแล้วนะครับสามวันได้ครับ วันนั้นตอนฝนตกหนักเรามาดูเขายังเป็นหลอดอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้มีปลายยอดไหล แล้วนะครับแล้วก็มีหน่อหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วก็ปลายยอดไหลอีกยอดหนึ่ง อีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ สามต้นนะครับตรงนี้ เนี่ยครับแล้วเมื่อวานก็มา ล่อรากนี้ไว้อีกนะครับ ที่ปลายยอดไหลยาวเลยครับอันนี้ครับผม สักพักคงได้ต้นนะครับผมทำจำนวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆส่วนแบล็คเมจิกกาย สามต้นนี้นะครับโหไม่ต้องห่วงเลยครับ เยอะไปหมดครับไหลของเขานะครับ นี่ครับเพื่อนที่ล่อรากไว้นะครับ เป็นไงครับ แป๊บเดียวครับเพื่อน ปลายยอดไหลเริ่มตั้งตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับโอ้โหอย่างใหญ่เลยครับออกมานะครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ดูครับอันนี้รอไว้นะครับ เนี่ยครับ แป๊บเดียวเองนะครับ กี่วันเองครับไม่ถึงห้าวันมั้งครับเนี่ย นี่ครับ เกือบจะได้แล้วนะครับแต่ดินที่ล่อไว้เนี่ยเมื่อเช้าฝนหนักหายไปเยอะเลยครับเดี๋ยวอาจจะต้องเอามาโปะใหม่นะครับนิดนึงน่าจะโดนลมโดนฝนเยอะครับ ส่วนอันที่ม้วนไว้ในน้ำครับ เรียบร้อยเลยครับ ออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะตั้งลำแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คง ได้อีกหลายต้นเลยนะครับสำหรับแบล็คเมจิกกายนะครับ จากการเดินสำรวจเช้านี้นะครับที่ผมงงก็คือว่าเนี่ยนะครับปกติมดแดง ถ้าเกิดเขามาทำตรงใบเล็กๆอย่างเงี้ย ผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับเพื่อนๆแต่เอ๊ะทำไมหนอเขาถึงไปทำกับ colocasia แบล็คเมจิกกายใบยักษ์ต้นนั้นนะครับอยู่ใต้ใบแต่ยังไม่ได้ม้วนเป็นรังแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองปล่อยเขาไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเฉพาะเรื่องมดแดงกับ colocasia อีกสักรอบนะครับผมผมขอสังเกตพฤติกรรมเขาสักพักนะครับเพื่อนๆผมก็งงเขาเหมือนกันนะครับไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะ พวกเขาเป็นอะไรนะครับทำไมถึงมาอยู่ แบบนี้นะครับ แล้วเขาจะสร้างรังได้ยังไงครับเพราะใบมันใหญ่ครับเขาม้วนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ใบใหญ่มากนะครับจะม้วนยังไงครับผม เนี่ยครับตัวเขาเปียกนิดเดียวเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ค่อยมาอัปเดตตรงนี้นะครับอยากรู้เหมือนกันครับเพื่อนๆ ส่วนไหลที่พุ่งแทง ทะลุ ก้านใบออกมาแล้วเราก็ช่วยเขาเรียบร้อยนะครับตัด ก้านใบที่ตรงส่วนถึงพื้นเลยทิ้งไปแล้วนะครับ เป็นอิสระแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็คงเติบโต เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ระวังนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมทำใบขาดเลยเสียดายจังนะครับ สูงมากครับต้นนี้ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ ปลายยอดไหลข้อที่สองนะครับที่ผมตัดมาชำแล้วก็เอามาออกอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ จากแบล็คเมจิกต้นแม่ต้นใหญ่นะครับ ตั้งลำแข็งแรงนะครับสูงน่าจะสักยี่สิบเซนแล้วครับเนี่ย บางต้นก็ยังเล็กนะครับแล้วแต่ของแต่ละต้นนะครับสูงใหญ่ไม่เท่ากันนะครับแต่แข็งแรงทุกต้นนะครับผม เนี่ยนะครับ สักพักน่าจะพร้อมปลูกแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมก็ขอ จบคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับกับเจ้าฝูงมดแดงที่มาเกาะอยู่ใต้ใบ colocasia นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหตุผลของเขาเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมาทำไมนะครับ ถ้าเขาทำรังนี่ผมคงตกใจคงเป็นรังที่ใหญ่มากนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งนะครับผมสวัสดีครับ